ฐานะที่อาตมาทำอยู่ อาตมาก็เข้าไปอินเดียบ่อยสมัยอดีตถอยหลังไปประมาณ สามสิบปีสี่สิบปี เข้าไปในประเทศอินเดียไปสร้างวัด ร่วมกับพระครูประกาศสมาธิคุณ ไปเขาเรียกว่ามฤคทายวันมหาวิหาร เป็นสถานที่ใกล้ที่พระพุทธเจ้าท่านแสดงธรรมเทศนาธรรมจักรกัปปวัตสูตรให้กับปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเขาคิชฌกูฏนั้นอยู่ในประเทศอินเดีย อยู่ในเมือง ในกรุงราชคฤห์ อยู่กลางเมืองไม่ห่างนัก แล้วก็อาตมาก็ขึ้นไปประมาณสักไม่สูงประมาณสักสามสิบนาทีก็ถึงยอดแต่บนบนบนยอดจะมีคนขึ้นไปได้ประมาณสักร้อยคนไปนั่งไปนอนกันได้แต่ว่าที่น้อยมาก เป็นที่ที่โพเฉพาะ สร้างกุฏิถวายพระพุทธเจ้าแต่ก่อนที่หลวงพ่อจะได้มาเป็นคิชฌกูฏนั้นนะ มีปัญหามากเขาบอกว่าแม้แต่รอยพุทธเจ้า จริงๆยังไม่มีในเมืองไทยเพราะเราเรียนมา อาตมาก็เรียนมาอย่างนั้น เพราะในหนังสือพุทธประวัติ เขาบอกพระพุทธเจ้าไม่เคยเสด็จเมืองไทย นะอันนี้มันเพี้ยนไป ความจริงแล้ว อาตมาก็เข้าไปถาม กราบเรียนสมัยนั้น สมเด็จพุทธโฆษอยู่วัดสัมพยา อาตมาก็ถามเรื่องนี้ แล้วก็คุยกัน อาตมาก็บอกว่าอย่าว่าแต่พระพุทธเจ้า มีพระชนเลย ถามว่าในสมัยที่พระพุทธเจ้ามีพระชนอยู่นั้นเมืองไทยเป็นเมืองไทยหรือยัง ที่ว่าพระพุทธเจ้าไม่เคยเสด็จเมืองไทย ความจริงเลยอย่าว่าแต่พระเจ้ามีพระชนเลยพระพุทธเจ้าท่านปรินิพพานแล้วสามร้อยปีศตวรรษที่สาม อโศกมหาราชส่งสาวกมาประกาศพุทธศาสนาในดินแดนแห่งนี้ ท่านไม่ได้บอกว่ามาเมืองไทย เมืองไทยยังไม่คลอดยังไม่ท้องซะด้วยซ้ำไป ในสมัยนั้นท่านว่ามาในสุวรรณภูมิ ในสุวรรณภูมินั้นมีราชธานีอยู่ห้าราชธานี คือหนึ่งลังกา สองพม่าสามมอญ สี่เขมรห้ายวน ไทยยังไม่เกิด เพราะฉะนั้น อาตมาก็บอกว่า มันก็อาจจะเป็น ปัจจันชนบท ขึ้นอยู่กับประเทศ อินเดียก็ได้ และในฐานะที่ เราเป็นนักพุทธศาสนา เราจะไปตีความองค์เดียวไม่ได้ เพราะในศตวรรษนี้มีพระพุทธเจ้าตรัสถึงห้าพระองค์ เมื่อมาตรัสไปแล้วถึงสี่องค์จะองค์ใดองค์ใดก็ได้ ดูเท้าของพระองค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยใหญ่ที่สุดในโลกกว้างถึง เมตรกว่ายาวสองเมตรกว่าเกือบสามเมตรไม่ที่ไหน ก็มีเอกลักษณ์บ่งบอก เรื่องราวของ รอยพระพุทธเจ้าอย่างเด่นชัด เพราะงั้นเราจึงเชื่อแน่ว่า พระพุทธเจ้าต้องมาเหยียบในเมืองไทยแน่นอน และเมื่อพระเจ้ามาเหยียบที่ไหนนะ ความเจริญต้องมีแก่สถานที่แห่งนั้น เจริญทางด้านไหนคะเจริญทางด้านพุทธศาสนา เพราะเราจะเห็นได้ว่าศาสนาพุทธของเรานี่มีความเจริญในประเทศไทยยิ่งกว่าประเทศใดๆในโลกที่ได้ตั้งไป นี่หลวงพ่อจึงมีความเชื่อมั่นอย่างแท้จริง อิเมสักกะเรทุขตะปันนาการภูเตปฏิคันหาตุ ธัมมาตังทีกรตังหิตายะสุขายะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ จากนั้นก็ เรื่องราวของ พระบาทก็ก็ขอให้ เราเพียงแค่นี้ขอสวัสดีปีใหม่ จงมีแก่ท่านทั้งหลาย และขออานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐและพรทั้งแปดประการของพระผู้มีพระภาคเจ้าจงได้โปรดบันดาลปกป้องคุ้มครองให้ท่านทั้งหลายจง หมดทุกโศกโรคภัยจะประกอบกิจการอันใดๆขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จกันทุกท่านทุกคนเถิด
ผมจะขอร้องทำนองเพลงแรง โอ้ นางเอ้ย ผมจะขอร้อง ทำนองเพล แลพี่น้องพ่อแม่ญาติมิตรทั้งหลาย ฟังถึงความอัศจรรย์ อันมากมายรอยพระบาทที่ใครๆกราบไหว้บูชากล่าวถึงเขาคิชกูฏ แห่งเมืองจันทร์คนเขาเล่าขาน มานานแล้วนะ มีเรื่องอัศจรรย์พิสดารนานมาลี้ลับกังคา มีในตำนานเขาคิดเนชกูฏที่สุดแห่งบุญรอยพระบาทเป็นศูนย์ ถิ่นสถานมีสิ่งเหลือเชื่อโปรดฟังกันแน่จะกล่าวสืบสาน ตำนานความจริงเขาคิดเนชกูฏพิสูจน์เด่นชัดแดนพุทธประวัติ มาสำคัญยิ่ง พระพุทธองค์เสด็จมาเรื่องจริง เพราะมีหลายสิ่ง ปรากฏการ จึงมีเรื่องเล่าถึงความศักดิ์สิทธิ์ ทั้งอิทธิฤทธิ์ และปาฏิหาริย์ปรากฏเรื่องเล่า มีมายาวนาน จนเป็นตำนานสืบสานเรื่อยมา เรื่องแรกจะกล่าวนะจะขอเล่าถึงนะอันเป็นเรื่องซึ่ง ผู้คนนากังขาเป็นเรื่องความเชื่อและความศรัทธาอัศจรรย์นักหนา ท่านสาธุชนนะมีคนนะเฒ่า คนแก่มากมายรุ่นตารุ่นยายทั่วทุกแห่งหนเนขึ้นเขาได้สบาย เหตุคลายกังวลนะเพราะเหตุแห่งคน นับถือศรัทธา แต่คนหนุ่มหนุ่มวัยเป็นจะเพศทำอวดวิเศษไม่เห็นคุณค่าขึ้นเขาคิดชะกูดโดยไม่ศรัทธาต้องเหนื่อยเมื่อยล้าแล้วล่าถอยไป จะเล่าเรื่องอัศจรรย์ ให้ฟังอีกหน่อยยัง เออ เออ เล่าเรื่องอัศจร ให้ฟังอีกหน่อยชาวพุทธนาไม่น้อย นั้นก็จะได้เห็นความศักดิ์สิทธิ์อัศนะสะจันใจรอยพระบาทนั้นใส ไม่ธรรมดา ก็เมื่อปีสองห้าหนึ่งสาม มีชายห้ามห้ามทำไม่เข้าท่าขึ้นเขาคิชฌกูฏโดยไม่ศรัทธาเยอยันกล่าวหา ว่าหินอะไร ทั้งรองเท้าเจ้าก็ไม่ถอดแล้วนอนหลับฟอดไปพักใหญ่ๆฝันว่าวิ่งจากที่สูงลงสู่บันไดแต่ที่ไหนได้ตกเขาเสียงดัง ไม่ถึงกับตายแต่ศีรษะแตกวิญญาณไม่แยกทันนะอภัยให้มีสาวงามเด่นสวมรองเท้าเข้าไปแล้วไม่กราบไหว้ จึงโดนโทษทันนะมีลมมาแรงๆมาพัดเอาร่างลอยเคว้งคว้างสาวนางนั้นชนเอาหินแน่สลบ อยู่ยาวนานเดชะบุญกรรมการพระบาทรับทัน นี่แหละนะ เป็นความนประมาทร้องดังฟังชัดโปรดจำให้มันต้องเคารพสถานที่ และอย่าดื้อดันถอดหมวกรองเท้าท่านจะพบสิ่งดีๆอีกตัวอย่างนั้นมีมาเล่าวัง อีกตัวอย่างนั้นมีเรื่องเล่าพระภิกษุตกเขา อันสูงเหลือที่ ท่านไม่เป็นไรเพราะท่านปฏิบัติดีศรัทธาบ่งชี้ จะคุ้มครองตน มีแม่ชีคนจีนคนหนึ่ง ถือศีลสาบซึ้ง ชอบสร้างกุศลนมัสการลอยพระบาทเนอประกาศตนเห็นความศักดิ์สิทธิ์เลิศล้นดลจิตใจ ท่านไม่ยอมลง จากยอดเขาถือศีลยืนยาว ไม่ไปไหนลูกหลานญาติมิตร แน่จึงพร้อมใจสร้างกุฏิไว้ให้ บำเพ็ญทาน ท่านอยู่คนเดียว บนยอดเขามีเสือนั่งเฝ้า สมัครสมานอยู่เป็นเพื่อนแม่ชี สมาทาน ไม่ห่างไกลกันนั่นคือเมืองลับแล เดี๋ยวนี้แม่ชี ท่านสิ้นแล้ว เออ นางเอ้ย เอ้ย
ผมสิบปีแล้วครับ
อืม
ก็สิบกว่าเที่ยวแล้วครับ
อืม
ครับใจดีครับท่านมีเมตตาครับ
อ๋อเพิ่งมาครับ
เพิ่งมาเหมือนกันครับเพิ่งมาได้อาทิตย์สองอาทิตย์กว่า
โอ้
ก็อยากให้คนรุ่นหลัง
คนที่อยู่เออ
ทำตามแก เมื่อตอนแกมีชีวิตอยู่
อืม
ครับคิดถึงครับ
อืม
ผมมาเพิ่งผมเพิ่งมาปีนี้ แต่ก่อนผมทำเขื่อนอยู่ตรงนี้ทางขึ้นน่ะ ก็เลย
อ๋อ
อยากให้เขา มีกำลังใจมาช่วยงาน
ครับ
ในบนเขาเนี่ย
วันละสิบกว่าเที่ยวครับก็ยังคิดถึงหลวงปู่เหมือนเดิมนะครับ
ห้าปีแล้วครับ ถ้าขยันก็ยี่สิบรอบครับไม่ ไม่สบายใจก็เสียใจครับ ดีครับใจดีครับ จะให้ครับให้ครับ เสียใจครับ
<laughs>